สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆ เสื้อผ้าของเด็กและของผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นแพทเทิร์นที่ทำกันได้ง่ายๆ คลิปนี้ก็จะมาทำเป็นกางเกงนอนของเด็กอายุ 4 ขวบนะคะ ซึ่งเป็นกางเกงขายาวแล้วก็มีกระเป๋าด้านข้างนะคะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ จะสาธิตในผ้าแผ่นกระดาษนะคะ ด้านบนให้วัดลงมา1ไม้บรรทัด ตีเส้นออกไปเลยค่ะ จากฝั่งเข้าหาตัวนะคะ ให้วัดเป็นเป้ายื่น 4 เซนติเมตร ชิดริมผ้าเลยค่ะ แล้วก็กำหนดเป็นความยาวนะคะ 60 เซนติเมตร หรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ 60 เซนติเมตร ความกว้างนะคะ 16.5 แล้วก็ตีเส้นเป็นกรอบก่อนนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นเอว ให้วัดลงเป็นเส้นเป้าลึก 24 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ผ่านเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้าค่ะ ก็จะเป็นเส้นเอวนะคะ เส้นเป้ายื่นแล้วก็ปลายขา ด้านนี้ก็จะเป็นเส้นข้างตัว ให้เก็บขากางเกง 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเป้าลึกค่ะ แล้วก็ปลายขากางเกงกว้าง 15 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเป้ายื่นค่ะ แล้วก็มุมฉากนะคะ ให้วัดออกมา 2 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็วัดขึ้นมานะคะ แล้วก็วัดขึ้นมานะคะ 4.5 เซนติเมตร จะเป็นเส้นสะโพก จากเส้นเป้ายื่นก็โค้งนะคะ มาที่เส้นสะโพก ก็โค้งในส่วนนี้ประมาณ2เซนติเมตรค่ะ แล้วก็กึ่งกลางหน้านะคะ ให้วัดลงครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นข้างตัวค่ะ ในส่วนของกระเป๋าถ้าใครต้องการทำกระเป๋าก็วัดออกมานะคะ2เซนติเมตร กระเป๋ากว้าง13เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จะเป็นปากกระเป๋านะคะ แล้วก็วัดออกมานะคะ9เซนติเมตร ในส่วนนี้นะคะก็วัดลง 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นลงไปนะคะ18เซนติเมตร ในส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋า แล้วก็โค้งนิดหนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนที่ตัดผ้าด้านบนนะคะ เพื่อที่จะใส่ยางยืดค่ะ แล้วก็พับลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับอีก1เซนติเมตรก็เปลือกผ้าไว้ประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะพับแล้วก็ใส่ยางยืดค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ความยาวก็เท่ากับชิ้นหน้าค่ะ คือ60เซนติเมตร ความกว้างจะใหญ่กว่าชิ้นหน้านิดหนึ่งนะคะ กำหนดที่ 17.5 แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ก็ทำเป็นกรอบเหมือนชิ้นหน้าค่ะ จากเส้นเอวก็วัดเส้นเป้าลึก 24 เซนติเมตร เส้นเป้ายื่นชิ้นหลังจากจุดนี้นะคะ ให้วัดออกไป 7.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ กึ่งกลางหลังวัดเข้า 1.5 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดเส้นเป้าลึกนะคะ วัดขึ้นมาเป็นเส้นสะโพก 4.5 เท่ากับชิ้นหน้า แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากด้านบนก็วัดขึ้นมา 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ก็โค้งมาที่เส้นสะโพก โค้งเส้นประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะคะ ชายขากางเกงด้านข้าง เก็บขา 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ กางเกงชิ้นหลังขากว้าง 16 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเป้ายื่นค่ะ แล้วก็ในส่วนของการใส่ยางยืดก็ทำเหมือนชิ้นหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นช่องที่ใส่ยางยืด แต่เวลาตัดก็ให้ตัดเผื่อพับ 1 เซนติเมตรก็เท่ากับ 3.5 เซนติเมตรนะคะ หรือว่า 4 เซนติเมตรก็ได้ ชิ้นหน้าชิ้นหลังก็ตัด 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบนะคะ ซึ่งเป็นกางเกงเด็กที่ทำได้ง่ายๆ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ